สวัสดีค่ะ พบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ ใน อี พี ที่สอง กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ หนังสือเรียนเคมีม ห้า เล่ม สาม หน้า หกสิบเจ็ด โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ กำหนดให้ปฏิกิริยาการเผาไหม้ระหว่างแก๊สมีเทนนะคะ แก๊สมีเทนก็คือ ซี เอช สี่ นะคะ แก๊สออกซิเจน โอ ห้อยสอง ได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู และไอน้ำนะคะ เอช ทู โอ นะคะ โดยมีอัตราการเผาไหม้นะคะ เป็น ศูนย์จุดเก้าสามหก โมลาร์ต่อวินาทีนะคะ อันนี้คือค่า อาร์ นะคะ ทีนี้โจทย์ ให้นักเรียนเขียนสมการเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เขียนเลยค่ะ อ่ะ นักเรียนกดหยุดคลิปนะคะ แล้วนักเรียนลองเขียน โอเคค่ะ ก็จะได้ว่า ซี เอช สี่ นะคะ บวกกับ โอ สอง นะคะ ทีนี้จะมี keyword คำว่าได้ผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นหลังคำว่าได้ผลิตภัณฑ์นะคะ เป็น สารผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกกับไอน้ำนะคะ ทีนี้เมื่อเขียนสูตรเคมีเสร็จนะคะ นักเรียนก็จะต้องเขียนสถานะของสารนะคะ มาดูทีละตัวค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกคือแก๊สมีเทนนะคะ อ่า อันนี้บอกชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นแก๊สนะคะ แก๊สออกซิเจนนะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำ ไอน้ำก็คือน้ำในสถานะแก๊สนะคะ เดี๋ยวครูขอขยับขึ้นไปนิดนึง อ่ะ เมื่อได้สมการเคมีแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องตรวจสอบว่าสมการเคมีที่ได้เนี่ยดุลแล้วหรือยังนะคะ โดยนะคะ เราจะต้องตรวจสอบว่าอะตอมนะคะ แต่ละชนิดนะคะที่ปรากฏในสมการเคมีนะคะ มีจำนวนเท่ากันหรือไม่นะคะ ดังนี้ค่ะ อย่างเช่นสารตั้งต้นนะคะ ก็จะมีคาร์บอนเท่ากับ หนึ่งอะตอม มีไฮโดรเจน ไฮโดรเจนตรงนี้เนาะ ไฮโดรเจนห้อยสี่ก็มีสี่อะตอม ออกซิเจน โอ ตรงนี้ก็จะมีสองอะตอมนะคะ อ่ะ มาดูที่ฝั่งผลิตภัณฑ์ก็จะมี C นะคะ ตรงนี้เนาะ หนึ่งอะตอม มีไฮโดรเจนนะคะ ลบนิดนึงค่ะ เขียนไม่สวย มีไฮโดรเจนนะคะ เท่ากับ สองอะตอมนะคะ H ห้อยสองนะคะ แล้วมี O นะคะ มีสองที่ ตรงนี้สองอะตอม ตรงนี้ไม่เขียนว่าห้อยอะไร ก็คือห้อยหนึ่ง สองบวกหนึ่งก็จะเป็นสามอะตอมนะคะ ถ้าพิจารณาที่คาร์บอนเนี่ย ไม่ต้องดุลแล้วเนาะ เพราะคาร์บอนมีหนึ่งอะตอมเท่ากันนะคะ ทีนี้มาดูถัดไปดูที่ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนฝั่งสารตั้งต้นมีสี่อะตอมนะคะ มาดูที่ฝั่งผลิตภัณฑ์มีเพียงแค่ สอง เพราะฉะนั้นจะต้องเติมเลขเลขสองด้านหน้าน้ำ เมื่อเติมเลขสองหน้าน้ำนะคะ ไฮโดรเจน สองคูณสองเป็นสี่อะตอมนะคะ ไฮโดรเจนเท่ากันแหละนะคะ ถัดไปนะคะ ดูที่ออกซิเจน ออกซิเจนนะคะ ที่ฝั่งสารผลิตภัณฑ์นะคะ มีออกซิเจนเท่ากับสองนะคะ และตรงนี้ O ตรงนี้สองก็คูณหนึ่ง ตรงนี้เป็นสองนะคะ ตรงนี้มีสอง สองบวกสองเป็นสี่นะคะ อ่า ทีนี้ย้อนกลับมาเปรียบเทียบกับฝั่งสารตั้งต้น ฝั่งสารตั้งต้นมีสองนะคะ ทำยังไงให้เป็นสี่เท่ากับผลิตภัณฑ์ ก็เติมเลขสอง สองคูณสองเป็น เป็นสี่นะคะ สมการที่ดุลแล้วนะคะ ก็จะใช้มีเทนหนึ่งโมลทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สออกซิเจนสองโมล เกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมลและน้ำสองโมลค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้ข้อถัดไปนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ ให้นักเรียนคำนวณหาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของแก๊สมีเทน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และไอน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ว่าโจทย์กำหนดให้นะคะ ค่า R เนาะ ค่า R คือตรงนี้อัตราการเผาไหม้นะคะ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามหก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาเขียนสมการก่อนนะคะ สมการแสดงอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสารทั้งสี่ชนิดนะคะ ที่ที่ปรากฏในสมการเคมีนะคะ เราก็จะได้ว่าค่า R นะคะ จะเท่ากับนะคะ ลบเดลต้านะคะ ความเข้มข้นของมีเทนหารด้วยเดลต้า T นะคะ จะเห็นว่า เอ่อ ค่า R นะคะ เอ่อ ค่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของมีเทนติดลบนะคะ เพราะว่ามีเทนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสารตั้งต้นจะลดปริมาณลงเรื่อยๆเพื่อเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงจึงมีค่าเป็นลบนะคะ และจะเท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงของลบหนึ่งส่วนสองนะคะ เดลต้าของ โอ สอง นะคะ หารด้วยเดลต้า T นะคะ อ่ะ และทีนี้เนี่ยจากสมการบอกว่าสมการนี้ใช้แก๊สออกซิเจนเนี่ยสองโมล เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงของแก๊สออกซิเจนก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะคะ ขอเป็นปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสารตัวที่สามเลยก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเป็นเดลต้าคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หารด้วยเดลต้า T นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะมีค่าอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นบวก เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเป็นสารผลิตภัณฑ์นะคะ เท่ากับ หนึ่งส่วนสองนะคะ เดลต้า เอช ทู โอ นะคะ ส่วนเดลต้า T นะคะอ่ะแต่ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของน้ำเนี่ยก็จะมีค่าเป็นบวก เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นสารผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ว่าจะเห็นว่าน้ำเนี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง เท่านะคะ เนื่องจากในสมการเนี่ยใช้น้ำสองโมลนะคะ ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีอ่ะทีนี้นะคะมาดูตัวแรกเลยนะคะ มาดูอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของแก๊สมีเทนนะคะ เราก็จะเลือกใช้นะคะในสมการเคมีนี้เนาะ เราจะเลือกใช้ สูตรนะคะ R เท่ากับ ลบเดลต้า ความเข้มข้นของมีเทนนะคะ หารด้วยเดลต้า T นะคะอ่ะมาเขียนอีกทีหนึ่งก็จะได้ว่า ลบเดลต้านะคะ ความเข้มข้นของมีเทนนะคะ หารด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงของมีเทนนะคะ ความเข้มข้นของมีเทนนะคะ หารด้วยเดลต้า T นะคะ เท่ากับค่า R เนาะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าค่า R เนี่ยคือ ศูนย์จุดเก้าสามหก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราแทนค่านะคะ เราก็จะได้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงของแก๊สมีเทนเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามหก นะคะ โมลาร์ต่อวินาทีนะคะอ่ะถัดไปนะคะ เรามาดูคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ย้อนกลับมาที่สูตรนะคะ เราก็จะใช้ ตรงนี้นะคะ เทียบกับค่า R นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หารด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงของเวลานะคะ คือเดลต้า T เท่ากับ R นะคะ เพราะฉะนั้นอัตราการเปลี่ยนแปลงของคาร์บอนไดออกไซด์จะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามหก โมลาร์ต่อวินาทีนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของของน้ำนะคะ ก็ยกสูตรนี้มาได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เทียบกับค่า R นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงนะคะของน้ำ เอช ทู โอ นะคะ หารด้วยเดลต้า T นะคะ เท่ากับ R นะคะ ก็จะได้ว่า ตรงนี้นะคะ สอง ใช่ไหมคะ ก็ย้ายข้างไปก็จะเป็น อันนี้สองหารอยู่นะคะ ย้ายข้างไป สอง ก็จะคูณ จะเท่ากับ สอง คูณด้วย ศูนย์จุดเก้าสามหก โมลาร์นะคะ ต่อวินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้เนาะ จะได้เข้าใจ เดลต้า เดลต้า T อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อัตรานะคะ การเปลี่ยนแปลง ปริมาณของน้ำนะคะก็เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะคะ โมลาร์นะคะ ต่อวินาทีนั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะในโจทย์ข้อที่สอง ข้อที่สองนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ เท่ากับอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณสารตั้งต้น A เพราะฉะนั้นนักเรียนมาเขียนก่อนนะคะว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ ตรงนี้ตัวแปรคือตัวตัว R นะคะ เท่ากับ เดี๋ยวครูจะค่อยๆเปลี่ยนสีปากกาให้นักเรียนเข้าใจนะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณสารตั้งต้น A นะคะ สารตั้งต้น A เพราะฉะนั้นค่าจะต้องติดลบ เดลต้าความเข้มข้นของ A หารด้วย เดลต้า T นะคะ แล้วเขาบอกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารตั้งต้น A เท่ากับ สามส่วนสอง เท่าของอัตราการเปลี่ยนแปลงสารตั้งต้น B เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเท่ากับลบ สามส่วนสอง เดลต้าความเข้มข้นของสารตั้งต้น B หารด้วย เดลต้า T ง่ายไหมคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าแล้วอัตราการเปลี่ยนแปลงของสารตั้งต้น B เท่ากับ สอง เท่า สอง เท่าของอะไรคะ สอง เท่าของอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของผลิตภัณฑ์ C เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ สอง นะคะ ไม่มีเครื่องหมายลบนะคะ เพราะเรากำลังจะเขียนอัตราการเปลี่ยนแปลงของสารผลิตภัณฑ์ สอง เดลต้า C นะคะ หารด้วย เดลต้า T นะคะ อ่ะ เราก็จะได้อัตราแล้ว เมื่อเราได้อัตราของสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ เรามาดูว่าโจทย์ให้หาอะไรบ้างนะคะ โจทย์ให้เขียนสมการเคมีนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ เขียนสมการเคมี ข้อที่สองคือหาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร B ว่าเป็นกี่เท่าของสาร C นะคะ โจทย์ให้หาสองอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาหาข้อที่หนึ่งก่อน ให้เขียนสมการเคมีก่อน แน่นอนนะคะ จากอัตราที่เราเขียนเมื่อกี้มันมีค่าลบสองตัวเนาะ แสดงว่าลบคือสารตั้งต้น เพราะฉะนั้นสารตั้งต้นคือ A บวก B ค่ะ เราได้สารผลิตภัณฑ์หนึ่งชนิดเท่านั้นคือ C ค่ะ อ่า ทีนี้นักเรียนจะเห็นว่าด้านหน้าหลังเครื่องหมายลบนะคะ ของอัตราการเปลี่ยนแปลงของสารตั้งต้น A เนี่ยไม่มีตัวเลขอะไรเลย เพราะฉะนั้นหน้า A ไม่มีเลขสัมประสิทธิ์อะไรเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันที่ B เนี่ยมี อัตราการเปลี่ยนแปลงของสารตั้งต้น B นะคะ เป็นลบสามส่วนสองเท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในสมการเคมีนะคะ เลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าของ B ก็คือ สองส่วนสาม นะคะ แล้ว C เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งส่วนสอง นักเรียนจะเห็นว่าสมการนี้นะคะ มันมีเศษส่วนเนาะ เราจะทำยังไงไม่ให้มีเศษส่วน อ่ะ กดหยุดคลิปไปก่อนนะคะ แล้วนักเรียนคิด โอเคค่ะ เราจะทำให้ไม่มีส่วน เราต้องหาอะไรมาคูณสมการนี้นะคะ โดยคุณครูนะคะ จะให้คูณด้วยหก เลขหกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หก คูณ A เนาะ จะได้ หก เอ หก คูณสอง ส่วนสาม สาม ตัดหก ก็จะเหลือ สอง สอง คูณสอง เป็น สี่ บี นะคะ หก เอ บวก สี่ บี ได้อะไรคะ หก คูณหนึ่งส่วนสอง ก็จะเหลือ สาม ซี นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบแล้วค่ะว่าสมการของปฏิกิริยานี้คือ อะไรนะคะ ก็คือ หก เอ บวก สี่ บี นะคะ ได้ สาม ซี นั่นเองนะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะ โจทย์ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หาอัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณของสาร B เป็นกี่เท่าของสาร C นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะ เปรียบเทียบนะคะ โดยใช้ สูตรนะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร B ต่ออัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร C ที่ครูวงกลมที่ครู เอ่อ ขีดไว้ในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เมื่อเรามาเขียนใหม่ เราก็จะได้ว่าลบ ลบสามส่วนสองนะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร B นะคะ หารด้วย เวลาจะเท่ากับ สอง อัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร C นะคะ แล้วก็หารด้วยเวลาค่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อัตราการเกิด อัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร B นะคะ จะเป็นกี่เท่าของสาร C นะคะ นักเรียนดูที่ ตรงนี้ค่ะ อ่า นะคะ เราจะย้าย สามส่วนสอง นะคะ ออกจากอัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร B นะคะ โดยเลขสองเนี่ย เราก็จะย้ายไปคูณนะคะ ส่วนเลขสาม เราจะย้ายมาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราการเปลี่ยนแปลงปริมาณสาร B นะคะ จะเท่ากับ สองคูณสองเป็นสี่นะคะ สามก็มาหารก็จะเป็น สี่ส่วนสาม เท่าของอัตราการเปลี่ยนแปลงของสาร C ค่ะ จบแล้วค่ะ